สบายดีสบายดี มื้อนี้
สบายดีพี่โพ่
บ่าวลาวเพิ่นกำลังมาน้ำหลัง
ผู้สุคน สบายดีพี่น้อง
เพิ่นก็มา
ลงเรียนน้ำพี่น้องเลย
สิพาบ่าวลาวไปเล่นน้ำคลองมาหน่อยพี่น้อง
อากาศ กำลังดี
บ่าวท่องย่างก่อนนะ อากาศสีร้อนๆ
อากาศสีร้อนเหมาะสำหรับ ลงน้ำของ
มีแหน้ำพี่น้องเอ้ย
หาอยู่หากิน
บ่าวท่องมาได้กินฮอดข้าวเช้าบ่บ่าวท่อง บ่าวท่องหิวข้าวพี่น้อง
ข้าวย่านบ่ทัน
เพิ่นเพิ่นยันว่าท่านมาน้ำลัง แล้วลงคลองพี่น้องเอ้ย เอาเลย มาท่องพี่น้อง
สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนเนาะพวกเขามาหับต้มพี่น้อง
มา
พ่อกันอยู่คลองเลยพี่น้องหิวข้าวกันหิวตอนนี้
มาท่องหิวข้าวบ่ได้กินข้าว ตื่นน้ำลังหมู่มาบ่ทัน
ตื่นเช้าโพด
ตื่นเช้าโพด พาบ่าวทองมาเล่นน้ำของ
ตรา
หอดคลองแล้วพี่น้องป้าเต้าบงน้ำคลอง
ที่น้ำทะเลเลย
บรรยากาศอยู่คลอง
ผมเรียกไปทางผมนะ
ทะเลลาว ป้าเต้าขากอะไร ทางภูกระฟังไทยพี่น้องบ้านโคกสารถาผู้ ไกลๆผู้ เข้าเพื่อก่อนพี่น้อย บ๊ายบาย
พอกันอยู่แล้วนะพี่น้องนะ
หาปลากำลังออกพี่น้องกำลังออก
พอกันอยู่คนแหละ
เดี๋ยวเป็นตากล้องให้พี่น้อง ตากล้องให้ท่านหมอ
กำลังออกล่า
ท่านหมอเป็นซูเปอร์
ไปพอทีมงานมาเลย
ตันหมอเป็นซูเปอร์พี่น้อง ซูเปอร์ขับเรือ
หาเหรียญน้ำคลองหาเหรียญน้ำคลอง สี่หาคน น้ำพอดี
เราชมวิวแถวฝั่งโขงไปหน่อย
ทะเลของทะเลของทะเลลาว จักหน่อยมันก็อยากไปที่ หาคนเนาะ ตึงแห่ต่อมันนะพี่น้อย แห่ห่างๆ
หลังจากใส่เบ็ดแล้วพี่น้อง ลองใส่เบ็ดประหลาดแล้วเพิ่นมา
ลองวานแห่อีก
ลองวานแหอีกทีหนึ่งพี่น้องแหใหญ่พี่น้องเบิ่ง
มาสิพามาหาแห่บ้าง
สิมันบ่พี่น้อง อ้ายวิวคักเลย ธรรมชาติแม่น้ำโขงพี่น้องเอ้ย อือหือเซียน <laughs> ลูกแม่น้ำของพี่น้องเอ้ย
อะไรประหลาดอะไรนะ อะไรประหลาดฮะปลาเพียสิ
<laughs> บ่ได้ปลาหนึ่งก็ต้องเอาปลาหนึ่ง
ยังไงขึ้นมา ผมก็สู้
ใหญ่ อ้าวยังบ่แม่นมือของเฮา
ทำไม เช่าลาย
นี่พี่น้องน้ำไหลแห้งๆหม่องนี่
เนี่ยลงมาแถว
โหดโอ้น้ำแห้งแล้ว
บลืม
เป็นไงเออยัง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 
บ่ได้ เอาล่ะพี่น้องหาปลากับบ่ได้แต่แต่กับแป้ง ตอนนี้ทีมงานเรากำลังดังไฟ กำลังดังไฟกินข้าวเที่ยงพี่น้อง ใส่น้ำมันได้จังหน่อย นั่นก็ดังไฟ เกียมถ่ายกินข้าว มาถอกใส่อันนี้ใส่เงี้ยคือเห็นเงี้ยมันนี่บ่ อืมถอกใส่น้ำ กำลังดังไฟพี่น้องจีกับแป้ง ปิ้งปลาพร้อม มาท้องผมไปกินข้าวแต่เช้าก็คือสีหิวขักเนาะ
ท้องจนแวะพี่น้องเลย
หาปิ้งปลาก่อนพี่น้องไอ้บัดนี้ เอาเมืองปิ้งปลาก่อนพี่น้อง ห้องคันได้เลยจะได้กินแล้วบ่
กำลังกำลัง
กำลังน้ำตาเหยาะ
ปลาหลาดปลาขาวพี่น้อง กำลังหิวแห้ง สุกไวๆสุกไวๆ โอ้ยทีมงานทำให้แต่ผู้หิว ยืนน้ำลายย่อยอยู่ถากินปลาน่ะ มาท้องแห่งบ่ได้กินแต่เช้า
นั่งเผาปีปิ้งปลา
<coughs> มาเล่านางเผาอยู่พูน น้ำตาย่อยเราเอามากินแล้วเนาะ หิวแห้ง ไอ้บ่าท่องจี้กับปูกับแป้งน้ำพี่น้อง มันหิวแห้งปลาสามสี่ตัวกินบ่ไหว
พริกกันเด้อ
กินบ่ทันบ่แล้วแม่นบ่ไหว จี้กับแป้งกินเติม
เอาแบบสดๆตัวนี้
หมาท้องเราหิวแห้งบ่ได้กินข้าวเช้า
แก้ไว้ก่อน
เรากินสดๆเลยแล้วล่ะวะเอาลองดู
ฮะ
ครับ
ลองมา
ลองให้เบิ่งจักโตดูบ่
มันบ่ มึงมาท้องกิน
ไข่เนาะ
กับปูดิบน้ำปาดไข่มัน เขาบอกว่าให้ปล่อยก่อนตัวไข่นี่ถ้าเอาลูกมัน ให้มันไปออก ให้แพร่พันธุ์ก่อน
นัวครับพี่น้อง
มึงมาท้องกินไปตาแซ่บไปเลย
นะ
แป้งนี่ดิบเลยพี่น้อง
ปาตาแซ่บแซ่บแซ่บ กับแป้งสุกเลยพี่น้องมามากินข้าวน้ำกันว่าไหนพี่น้อง
อืมจานมันเนี้ย มาพี่น้อง ปิ้งจี้กับแป้งก็ บ่พอสำลาปิ้งปิ้งสุกหลายหมูนัวเพิ่นว่า
น้ำย่อยสดนี่จำแจ่บ้าเจ้า
มาพี่น้องบ้านนี้ ข้าวเหนียว จ้ำแจ่ว
มามามา
ตอนนี้ก็พอแล้วพี่น้องมาดู
หิวแห้งขนาดนี้นะจนเย็นเลยกับตอนนั้นเออ
อือหือ
จนเย็น จะพี่กินน้ำลังเด้อ
เบิ่งก่อน
จะพ่อกินก่อน
อืม เจียวบุหิน
โอ้ไข่มันเลย โอ้
เฮ็ดได้บ้าน
มันก็คำ ห่อ
โอ้จะเจียวอีก
จำเจียวนิดหน่อยมั้งนะ เอาแบบประจับไปนะ นี่
มันเห็นยังอันนี้เห็นอยู่ป่าผม ไปได้ผมไปกินข้าวเช้าเนาะ
โอ้
ใครแน่จะบ่ได้เนี่ย
ไอแน่อยู่สองคำ
อ่ะซื้อขึ้นมาเลยเพราะ
มีแหงเงาเลย มันก็ไม่ติดขี้ดินทรายนะ
กินข้าวพี่น้อง
กินได้
ปิ้งปลาปิ้งปลา แจกจักบาท
อืม อาเตอ
ยังไง
หน้ามัน
หวาน
จวดเลย หวานดี
อืมมีไฟ
อ้าวสดสดสด
มีไฟ
กับแป้งสดๆกับปูคองมันกับแป้ง
มีไฟเลย
กินตากแดดพี่น้องเอ้ย ตากแดด โอ้แผ่แสงแดดทั้งนั้น
มาพี่น้องมา
แผ่แสงแดด
กินน้ำ
โดนน้ำคลองเลย
สีแงะ ใจหน่อย
นี่ก็แซ่บคือเก่า
มันมัน
แซ่บของเก่า
ใบกอกต้นเอาคือบ่ได้เรื่องไปเนี่ย
หอด
มามาหอด หอดคลองผัดแดด
อืม
แล้วมาผัดเรื่อง
แป้งสดๆอยู่พี่น้องเลย
ว่าไปทีมยังทีมใช่ได้เด้
เนาะ
เป็นไงครับบ่
ครับ สุดยอดเลยพี่น้อง
หันรักมันแก้ว
เฮ้ยมึง
อืมรีบนี่
ตอนนี้ไข่ก็มีพี่น้อง
ของสดบดไว้เนาะ
ของสดบดความอยาก คักขนาด
อืมไปโทษ ไปโรงเรียนเบี่ยงแล้ว
นี่เนาะสดๆแล้วเนี่ย
สดๆพี่น้องสดๆ กินข้าวเที่ยงพี่น้องเที่ยงบ่ายๆแล้วแหละ ใกล้เที่ยงแล้ว
มีเท่าจังหน่อย
อยู่กลางแม่น้ำคลอง กินได้บ่หอยไม่มีกินบ่
ผมมีติ
ไม่กี่ก่อน
นี่นะ
กินเยอะ เพราะว่าเขาต้องจับป่า
สั่งเป็นเนาะ
เป็นไงไข่แน่บ้าบ้านนี่
แค่แน่เลยพี่น้องเอ้ย
อิ่มท้อง
เสียงตอนป้าน้ำป้า
อิ่มไปหนึ่งคนแล้วผม
ตอนป้าก็แซ่บพี่น้อง
สดๆตอนนี้สดๆ สีซ่าๆเนี่ยกินกันเนาะ
อืม
กินบ่อยากไหวแบบกินข้าวบ่อยากแซ่บปานใดบ่เดินใดหรือว่าอิ่มบ่ว่า ถ้ามีเรากลืนน้ำก็บ่อยากทันไหลลงลืด
เขาไปเลยหยามใช่เนาะ
ๆบ่ได้ยามซ้ำ
ผักคนเลย เอาเลยเลยพี่อิ่มแล้ว อิ่มพี่น้อง
แซ่บเนาะ
แซ่บครับ
กินกลางคลองน่ะมันแซ่บ
ของสดเด้อ
กินกลางคลองน่ะมันอร่อย
เอาไว้ก่อน
ของสดๆ ปลาห้องกันย่างเลยเนี่ยปลาห้องกันย่างสามโต๊ะก็กินหมดพี่น้องคนหาคน
ปลาใหญ่
ปลาใหญ่โพด
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
อิ่มแล้วพี่น้องไอ้ท้องตึงแล้วบาดเนี่ย
ใครใคร
นางท้องตึงแล้วโอ้ไม่ไข่ได้สิต้องไอ้ตัวนี้
ไข่บ่
หรือไข่มันหรือบ่ตัวนี้เนาะ
ไข่มัน สิ่งตอนป้าแดกก่อนนะพี่น้อง
เอาเลย มอบให้ก็ ปลาทองมันจืดตอนปลาแดก แดกสดๆ
ไอ้ก่อนจะคำหนึ่ง
อืม คำสุดท้ายไปกับว่าคำสุดท้ายบัด
อืม
มีแต่ผู้อิ่ม อิ่มมันกูคนกับล่าสันมีแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่นวีดโลโก้ยเมื่อยแห้ง